ต่อไปจะมาบอกขั้นตอนการจ่ายเบี้ยประกันรถยนต์ ผ่านแอป shopgenix แล้วได้เงินคืนนะคะ เข้าไปที่แอปค่ะ จากนั้นเราก็เลือกมาที่รูปบ้าน แล้วก็เลือกมาที่ เช็คเบี้ยต่อประกันรถยนต์กดเข้าไปค่ะ อ่านเงื่อนไขนะคะ กด continue to app จากนั้นทางแอปเขาก็จะลิงก์มาให้ของบีจะเลือกไปที่โคมนะคะ เฉพาะครั้งนี้ แล้วมันก็จะเข้ามาสู่แบบฟอร์มของที่หน้าโคมอะค่ะ ที่ทาง แอปเขาตั้งไว้ เราก็แค่กรอกข้อมูล อันนี้ก็แค่ใส่รหัสสมาชิกของเราไปเพื่อให้เราได้ คะแนนคืน ชื่อนามสกุลของเราเบอร์โทร แล้วก็ยี่ห้อรถรุ่นรถ ปีทะเบียนรถประกันภัยเดิมเป็นบริษัทอะไร ประเภทประกันภัยที่เราต้องการที่จะ ต่อนะคะ ซ่อมแบบไหน ติดกล้องหรือเปล่า จะต่อพรบด้วยไหม เลขทะเบียนรถ แล้วก็เป็นทะเบียนจังหวัดอะไร เสร็จแล้วก็กดส่งแค่นี้เองค่ะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ของทางประกันภัยติดต่อกลับมาตามข้อมูลที่เราแจ้งนะคะ เราก็บอกข้อมูลเข้าไปนะคะ แล้วเดี๋ยวบีจะมารีวิว เบี้ยประกันภัยที่บีได้นะคะ